เริ่มสตรีมมิ่งไปลิไหนดูหน่อยดิว่าได้ยัง
จะไปไหน ไม่พี่บิ๊ก skill ดาบใส่ผมอะ
อ๋อเนี่ย ติดละติดละเปิด
ไป
stream ละเปิด stream ละ
จะตายนะจะตายนะเปิดกูก่อนนะกูไม่เอาตายนะ กูเสียดายค่าหัวครับ
โถ อย่างโก้เลยอย่างโก้อย่างก๊อตอะ ไงเปิดแล้วเปิดแล้ว
ถ้ามาดูกูเอาตายเลยนะ
เปิดแล้วเปิด
ถ้า มาหล่อยกูเอาตายนะ
เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
ปวดฉี่ว่ะ
เดี๋ยวค่าหัว300,000ค่าหัว300,000ค่าหัวเดี๋ยวค่าหัว300,000มา test อ่ะ
ใครป้าค่าหัว300,000มาเทสจริงเหรอ
ตีบอสดิตีบอสก่อน
อ๋อเหี้ยโอ้ยไอสัตว์ แสบอย่างนี้
เฮ้ยตายไหมนี่
สัตว์กูกำลังดูอยู่ซื่ออยู่เลยไอสัตว์กูกำลังดูว่าใครค่าหัว300,000นี่ก็มาแล้วไอสัตว์
ชีวิตกูโดนล่อยแล้วเฮีย
นี่กูเล่นเหลือแบบติ่งนึงอะ
ก็เหลือ100ได้เดียว
กูมา
เอาลิงก์มาจาก
เจอสายปืนเทพนะ เจอสายปืนเทพเลย
ไม่พี่ก็พี่บิ๊ก combo ดาบใส่ผมก่อน
ตายไป
ต้นโดเน็ตเข้าหัวหน่อย
เอาลิงก์เซิร์ฟวีมาจากไหนครับ
อย่าไปคุยกับมันอย่าไปคุยกับมันปล่อยมันไปเถอะ
โอเคมาแล้ว
เดี๋ยว
ใครอยาก test clan เข้ามาเลยนะครับ ส่วนนั้นลิงก์ดิสนะครับสำหรับ คนที่ test ผ่านบอกด้วยนะครับว่าชื่ออะไร
เดี๋ยวผมมา
เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าของเซิร์ฟทวงไอ้สัตว์
อะไร อ่ะทวงแล้วเหรอ
ของเซิร์ฟวี
บอกอะไรวะ
ผมซื้อมาจากโอเล่ครับ
โอ้ซื้อมาจากโอเล่ครับ
บอกเลยบอกเลย
ก็โยนขี้ไอ้เหี้ย
บอกเลยเอาไปจากโอเล่
โอเล่เป็นคนบงการทุกอย่างครับผมไม่รู้เรื่อง
มันบอกว่าอะไร
โอเล่เป็นคนขอด้วยไม่ stream
บอก ไหมว่า
โอเล่
บอกมันดีว่ายืมมาจากโอเล่ครับแล้วขอ test เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเชิญเข้า clan ฟรีอะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบแล้วตอนเรามีเซิร์ฟวีอะไรมาเนี้ยเตะไม่ออก
แล้วก็เตะเขาออก
clan เอาไหม
ไม่ได้ไม่ได้นะ
แผนการนั้นชั่วร้าย
add
ได้
เพื่อนคนนี้ไว้ด้วยเพราะว่าเขาเข้า clan แล้ว
เอามาจากโอเล่
แล้วทำไมมันไม่ใช่เพื่อนกู
เอามาจากโอเล่เลย
แกร็บแมน <laughs> ยังชอบเยอะโอเล่แต่งตัวเลย ก็สะทุน
ฮะไหนวะ ใครโอเล่วะ
เอ้ยไม่ใช่โอเล่ดิเฮียเคเตอร์กูชอบจำไอ้เฮียเตอร์กับโอเล่ไม่สลับกันเนี่ย
ลี่ แต่ทุกคนแม่งชอบเรียกกูกลายเป็นเตอร์ กูก็งงชื่อกูชื่อเตอร์ตันไหนวะ กูก็งงไอ้เตอร์แม่งไม่ได้อยู่ในดีไม่บอกว่าไอ้เตอร์เล่นแบบนี้ไหม อะไรประมาณเนี้ย
กูไอเฮียเตอร์เป็นคนแต่งตัวเป็นแมลงสาบว่ะชื่อมันออกจากคล้ายแมลงสาบปีเตอร์อะไรเงี้ยเออ
ไอ้เตอร์สู้ๆนะค่าหัวน่ะ
ปีเตอร์ปาร์เกอร์
เออน่ะที่เป็นสไปเดอร์แมนอ่ะ
ฮะ
ตอนแรกก็แมลงสาบตอนนี้กลายเป็นสไปเดอร์แมนซะแล้วเฮีย ไหนวะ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 เจ้าของเซิร์ฟมาทวง
บอกไอ้ บอก บอกดิว่าเดี๋ยวเชิญเข้า
ไอโอเล่มั้ง
อัพละนั่น
แคนฟรี เอลเล่เอลเล่อยู่ปะวะ
เอาไอ้สัตว์
ผมไม่เกี่ยวโอเล่กำลังเรียนออนไลน์อยู่ครับ
ไอ้
เรียนออนไลน์
เออกูปิดไมค์กูปิดไมค์มันอยู่กูไม่ได้ยินเลยตั้งแต่เรียนออนไลน์กำลังรุ่ง
ด้วยโอเล่ โอเล่เอ็งซื้อมาจากไหน
โอเล่ การเรียนออนไลน์อยู่
เอาจากลิงก์ไงพี่
เพื่อนมันของ <laughs> น่าจะของเพื่อนมันแหละ
ก็ต้องใช่ดิไม่งั้นมันจะมาทวงเหรอไอ้สัตว์ ถามเป็ด
มันคงงงกับใครไม่รู้เต็มเซิร์ฟเลยเหี้ย ยังชอบเลยเหี้ย
มันน่า
แล้วค่าไหวทั้งนั้นเลยอะ
แต่งตัวของผมมันสุดเอเปกนะครับ
ไอพี่อมมันเขียนว่าอะไรบ้างวะกูอ่านไม่ออกมึงแคปภาพมาได้ป่ะเดี๋ยวกูไปนั่งอ่าน แคปภาพหน้าจอมึงอะ
ไม่ผมออกมาแล้ว
มาทำ
เอ้ยเขาถามอ่ะ
ใช่เหรอ
มาทำไมเหรอมาทำไมเหรอครับ
มันบอกมาดิว่า
อะไรกันไม่ใช่
มา test clan
อะไร
ขอยืมเซิร์ฟ test clan หน่อย ประมาณเนี้ย
บอกไปดิบอกไปดิ
เฮ้ย
แล้วบอกว่า
พิมพ์ไทยได้บอกไปดิ
นี่บอกไปแล้วเนี่ยมา test clan
อ่ะ แจ้งเทนงั้นเหรอวะ
มาแล้วยังไม่
เออ
ผ่านแล้ว
ได้เข้าดิส พี่แม่งไม่ใส่ดิสให้อ่ะ
เอ้ยใส่เอาดิไปเขาดิเขาถามว่าเอา
เออดิสให้เขาดี
ให้ไปแล้ว
เขาดิ
ผมเปิด stream ใหม่แล้วเพราะ stream นั้นมันหลุด
เออ
stream ใหม่ผมให้ลิงก์ดิสไปแล้ว
ไม่เห็นเลย
เอาซีใหม่
แต่ว่าลิงดิส
เออลิงดิส
เดี๋ยวมานะขอกินข้าวก่อนขอกินข้าวแป๊บนึง
ให้ไว้ใต้คลิปดิให้ไว้ใต้คลิปดิจะได้เขา
ปักหมุด
โอเคเดี๋ยวให้ลิงก์เก่าด้วยนี่เก่าด้วย
จะได้กด
อ่ะนี่ไอ้ลิงก์ดิสอ่ะ
บอกดีว่าก็ใครพิมพ์ไทยได้ก็บอกดีว่าไลฟ์ใหม่แล้วไลฟ์เก่าหลุด
พี่บิ๊กอะ
อืมฮึ
พี่เบิร์ดหัวคิกกูไม่เอาไหนเลย
เอาพี่บิ๊ก กูจะกินข้าว
บอกไอ้ข้างหัว300,000ดีว่าเออขอยืม test clan หน่อยเขาจะไม่ให้ไก่ อย่าพูดมากหรือกูตบเลยสัส
แล้วเขาบอก add ลิงดิส add ลิงดิสไปเขาบอกว่า เขาจะได้ให้เซิร์ฟบีอ่ะ
แล้วว่ะแค่แล้วคนซื้อเซิร์ฟวีมามันแล้วมันกากเลยนะไอ้เหี้ย มึงก็
เออ
โคตร
ฟาร์มไปเดียวแล้วมึงจะมายุ่งอะไรวะ
กูแค่แบบ กูอยากถามว่ามึงฟังก่อนไหมที่จะพูดไอ้เหี้ย
โคตรเฮี้ยแทนกูเลย
กูถามหน่อย
โคตรบูลลี่เลยเฮีย
ถามหน่อยเป็น
เลย
เจ้าของเซิร์ฟหรือกูตบร่วงเลยสัสกูมาเก็บหายเซิร์ฟ
บูลลี่
แค่ลิงก์เซิร์ฟบิดเดียวเองไอ้เหี้ย
เออ
วูลลี่จัดแต่
ไม่แบ่งปันเลย
ไอ้เหี้ยกูแค่ยืมมาใช้เวลมึงยัง
อยู่ก่อนไหนวะแม่ง
<laughs> ฆ่าแม่งทิ้งเลย
ฮะเรื่องน่าจะเยอะนะ อยู่ก่อนไหนวะกูจะไปกระทืบมันข้อหาพูดมากเลย
เป็นโปรฟาร์มมาเปล่าไอ้เหี้ย
ที่ยังชอบเลยอ่ะ เออมันอาจจะใช้โปรฟาร์มก็ได้มันก็เลยไม่อยากให้เราดูไง
เอาโคตรบูลลี่เลย บูลลี่เกินบูลลี่
ไอ้เหี้ยคลิปที่มีคนดูมากสุด 1,600คนมาเหี้ยนั่นยังแคนเก่าเลยนี่หว่า
บอกเดี๋ยวอะ ลองบอก
แคนเก่ากูอุ้ย
เคน
แคนโคตรกากไอ้เหี้ย
มุก ไก่
อยากดูตัวเองเล่นมาเหี้ย
เพศ
โอเคครับไปคนต่อไปมีใครเอ่ย
เย้ 1,600ว่ะตอนที่กูมา test clan นี่หว่าคลิปนี้
ใช่ใช่คนดูเยอะคนดู
เออใช่ใช่
มีการดูเยอะสุดเลย1,600อ่ะ
เพราะกูไงเออว่าค่าหัวเยอะสุดเลยเขาแบบมาดูอะไรประมาณเนี้ย
เพราะกูมาไง
ครับ
อืม
เพราะไอ้เบลมันมา
ไอเบียวมาเนี่ย
คุณหมู
ส่งอาหารครับ
แต่
บอกคุณนายเด็ก
บอกเอ้า ไอเจ้าของเซิร์ฟบอกแล้วเหรอผู้ชายจะตบแม่งสักหน่อยพูดมากชิบหาย
บอกว่าอะไรวะ
คน อะไรวะเฮียไม่เข้าใจเลย
ออกไป shutdown เซิร์ฟ
ส่งอาหารมาส่ง อาหาร
อ่ะจะ down เซิร์ฟเลยเหรอเฮ้ยเป็นแพ้เปล่า ไปจะ down เซิร์ฟอะ
จะเอาบ่
เฮ้ยเฮ้ย
5.1 ล้าน
หาที่อยู่
what the fuck
สนใจไหมครับ
มึงโปรหรือเปล่าวะ
ไม่ใครจะเทสไหมเอ่ย
หาที่อยู่ใหม่เลยอ่ะเอโอเล่ไปคัดลอกมาใหม่ดิ <laughs> บอกแค่นี้เว้ยโอเล่ไปคัดลอกมาใหม่
ไม่ใครจะเทสไหม ฮัลโหล
มาส่งอาหารครับเฮ้ยตอบกูได้ดี
ปุ๊บ shutdown แบร และ stream ทันทีทันใด
เอ้ยไอ้คนที่ตั้งชื่อใน YouTube ว่าคชา FF นี่มันใครวะ
คัดชาที่ไหนขาชายควายอ่านยังไงเป็นคัดชาวะ
จริงเหรอมึงเขียนขาชาเหรอวะ
เออ ปากกูชอบชากูก็เลยตั้งเป็นขาชา
<laughs> ไอ้เหี้ยตอนแรกกูอ่านคชา FF จริงๆ <laughs> ไอ้เหี้ยอย่างชอบขาชา FF ไอ้เหี้ย
ต้องดีต้องดี
ชื่ออย่างสิ้นคิดเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ก็ขากูชอบชาไง กูเลยตั้งว่าขาชา
ข้าจะ
เป็นไง โหดว่าชื่อ ขากูชอบชาอยากกูเลยตั้งแม่งขาชาไปเลย
มันจะอ่อนได้ได้อะ ขาชา FF ไอ้เหี้ย อย่างชอบเลยไอ้เหี้ย เอ้ยสิอย่าเพิ่งตีกันสิ
เฮ้ยแค่หนึ่งเนื้อกูเปล่า
ไอ้ควายมีปัญญาตั้งชื่อเหมือนกูไหม
อะไรไม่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 ตอนนี้ไม่ใช่ยังไม่อยาก
หัวแฟนมีปัญญาหนึ่งหนึ่งกับกูไหม
เออมาเถอะ
ทำไมอะ
ข้างหัว2 ล้าน 4เองนะไม่
เออเจอ
เออกูว่าพวกมึงสู้กันเองดีกว่าอย่ามายุ่งกับกูเลยเฮีย
มาตีกันละ กูจะสู้หัวเย็นกูจะสู้หัวเย็นมีปัญหาเปล่า
มีปัญหาเยอะๆเลยเฮียอย่ามาสู้กูสัส
ไอ้เล่มึงเอาเซิร์ฟวีมาจากไหน
มีคนมาทวงอ่ะเฮียไอ้ค่าหัว300,000อ่ะ
ได้ไหมเติมมา
ค่าหัวไอ้เฮียแม่งไปปล้นมาไอ้เฮียบอกว่าส่งเซิร์ฟวีมาดิเฮียมึงมีเซิร์ฟวีใช่ไหมอะไรประมาณนี้
ต้นเด็กข้าวหัวกูหน่อย
มีคนมาทวงไงอ่ะ
ครับ ไปส่งอาหารกันไหมครับ ไปเถอะ
บอกดิว่า มึงบอกดิว่า มึงไอ้เต้ยมึงลองบอกดิว่า มึงส่งเองไม่เป็นไหนสัตว์มึงไม่มีทีมไง เขามาถามเลย นี่ เอ้ยผลลีแล้วผลลีแล้วผลลีแล้ว
ไหนวะไหนวะอ่ะ
เหือ เหือ
เฮือ
สปริงแล้วก็สโมกไฟน้ำแข็ง
สปริงไม่ได้ขายไม่ใช่เหรอสปริงไม่ขายช็อปสโมกเฟรม
อ๋อ
น้ำแข็งด้วยว่ะ
โอ้โหโคตรง่อยโคตรง่อยอ่ะ
ให้น้ำแข็งก็ดีอยู่นะแต่มัน
ที่ไหนช็อป
แต่มันก็โง่อะ
เอ้าไอโอเล่มันก็เห็นห้องแจกเซอร์บีไม่ได้ ห้องแจกเซอร์บีอ่ะห้องแจกอ่ะ
ทำไมอะ
นี่ก็มึง เอ้าเออกูต้องคัดลอกอีกเหรอ
ทำไมเฮียโอเล่มันทำไมวะมันมองไม่เห็นเหรอวะ
หนึ่งเหรอเข้าไปห้องพูดคุย มันดูห้
มัน
องแจกห้องแจกนั่นไม่ได้ห้องแจกเซิร์ฟไม่ได้มันไม่มียศหรือเปล่า
ลองออก ลองออกแล้วเข้าลิงก์ใหม่
นี่กูส่งแล้ว
พี่ยศ
กูส่งไปแล้วนะพูดคุยหนึ่งอ่ะ
ลองออกแล้วเข้าลิงก์ใหม่
มันไม่มี ทำไมเอาทำไม
มันรีเซิร์ฟแล้ว
ฮะรีแล้วเหรอ
ฮะ
รีเหรอทำไมกูไม่หลุด
ฉันดาวเซิร์ฟ เปลี่ยนลิงก์
ไหนไม่เห็นหลุดเลย
เออกูยังยืน
เออ
เปลี่ยน
กูยังยืนอยู่เลยเนี่ยเฮีย
ยังยืนแข็งทื่อได้อย่างสบายๆเลยเฮีย
เปลี่ยนลิงก์หรือเปล่า
เปลี่ยนลิงก์แต่มันไม่ shutdown เซิร์ฟเวอร์ก็โง่นะ
<laughs> เอ้ยไม่อาจจะ shutdown ข้างนอกก็ได้แต่มัน shutdown ไม่โดนไงมันต้องเข้ามา shutdown ข้างใน
เอ้า เฮียเมาส์หลอนเลยเฮียแบบไม่ shutdown เลยบ้านเนี่ย เพราะว่าคนดีกำลัง test clan
เป็นเพราะไอ้ต้นแน่เลยเฮีย
แต่ อะไรกูพูดอะไรว่าไอ้ไก่ shutdown เลยมานี่เหรอ
เออ ทำไม ไม่รีวะทำไมไม่เห็นรีเลย
Sorry, are together.
ชีวิตกูจะชีวิตกูไปไหนอ่ะ
เฮ้ยกูเปิดให้ทุกคนดูช่องได้แล้วนะไอ้เฮียตรงเนี้ยไอ้เฮียบาร์อะเอ้ยห้องแจกเซิร์ฟอะวีอะ ว่าเปิดให้ทุกคนดูได้แล้วนะ
วาร์ป วาร์ปวาร์ปวาร์ปอะไรอะวาร์ปอะไรอะ
เอ้ย
กูเห็นอยู่นะ
แต่ห้องวาร์ปมีจริงๆนะเว้ยแต่ว่ามันล้างแล้วอะมันล้างอะ
เออกูรู้ เออมีแต่เพื่อนพี่เดียวแม่งเข้าไป <laughs> เพื่อนพี่เดียวแม่งเข้าไปสองครั้ง
ห้อง INF อะ
กูเข้าไปแจกนิดหน่อยแล้วกูก็ขี้เกียจ
ไอ้เหี้ยในขี้เงี้ย
โอ้โหไม่ทำอะไรตรงนี้แม่
ไอ้เหี้ยใครเขาปั่นอะไรวะเครื่องปั่นเหรอ
ใคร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 
โอ้
เมื่อกี้ใครเมื่อกี้เสียงสตาร์ใครมาไว้เหี้ยใครมารับตัว
ใครเขาปั่นผลไม้ไว้อะ
ไอ้เหี้ย
ปั่นผมปั่นผม
อ๋อ เดี๋ยววิญญาณเรียกซาตานเลยก่อนไอเตอร์แบบไปตาย
อืม
เพราะฉะนั้นต้องมาหนึ่งหนึ่งกับกูแล้ว
ฮะ
จริง
สองหนึ่ง
เออมาเถอะ
จริงดิโอ้โห
อะไรน้ำอะไรอ่ะ
อะไรอะ
มีใครจะไอ้นี่ไหมเอ่ยมีใครจะ
ต้น
กลัวไม่ตาย
เทสแคนไหม
เพราะฉะนั้นกลัวไม่ตายนะ
เทสแคนเข้ามาเลยนะครับ เอาไม่ตายใช่ไหม
เออสัก เออ
เข้าได้เดี๋ยววะ
ไม่ตาย ฮะไม่ตายแค่เสียค่าหัวอะไรประมาณเนี้ยหยอกหยอก
ไม่ตายก็เสีย
ไม่ตายแค่เลี้ยงไม่โตอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ตาย
เออ มึงไปเปลี่ยนเป็นทหารเรือดิเฮีย
<laughs> ที่เออที่กูเล่นอยู่ไม่ใช่ทหารเรือวะ
เออว่ะใช่ด้วย ขอโทษกูไม่ได้มอง <laughs> มาเลยเฮีย เอาแบบไม่ตายนะเอาแบบไม่ตายนะ
กูเล่นตั้งแต่ตอนเซิร์ฟเปิดละเออเออ
คือมึงห้ามฆ่ากูแต่กูฆ่ามึงได้เพราะว่ายังไงมึงก็ไม่เสียค่าหัวอยู่แล้วมาเลย
เออ เออ เออเออ เออ นี่เกี่ยวอะไรเนี่ยไอ้เป็นไฟมึงไปทอดไปเขาจะ รอแดกกันเยอะแยะ
ได้ I'm freaking down
ลงมาดิ
เอาไม่ตายนะไม่ตายนะ
โอเคแค่นี้พอ
คอมโบเดียวกับตาย
นี่คือกะคอมโบเฉยๆใช่ไหม
เออขโมยเฉยๆ
เอ้า สีนี่
ขอบคุณ
เดี๋ยวกูเสีย6,700นี่กูเสีย6,700มันเอาเข้ามาทำไม
ไม่ตาย
กูสาตีบอลมาตั้งนาน เออ2,500,000รู้ไหมกูต้องตีแบบบอส
แต่มึงก็ยัง2.5 ล้านอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
เนี่ยจะลดแล้วเนี่ยอีก3,000เนี่ยโอ้ไม่รู้เรื่อง
เชื่อมึงดูได้ด้วยเหรอวะ อ๋อเออนี่หว่ามันเป็นทหารเรือ
ดูได้ดิ กูอยู่คนเดียว
กูลืมไป แต่ทหารเรือมาสร้างแคนหรือคิวครูเฮียอะไรไม่ได้เลย
กิวไอ้ห่า
มันอ่านว่าครูเว้ยเฮียเชื่อกู
เย็นเย็นเจ็บตายหาแล้ว
เนี่ยมันอ่านว่าครูไม่ใช่กิว
ที่นี่ไอ้อะตอนกูเทคคอโบกับมอสอยู่ที่นี่แม่งอยู่ดีก็มาดูดกูใส่คนเหลี่ยมต้องเจอแบบนี้สัตว์ เอากูปิง1 ล้านอ่ะ130กูยังแหลกอ่ะ
เย็น กูโดนเฉย
เดี๋ยวสาวจะแดกมึง
อ่า
โอเคคนต่อไปครับ
ทำอะไรอ่ะเจ๊มันจะทะลุเหรอไอ้เหี้ย
ใครจะลงดันแสงลงได้เลยนะวันนี้ผมขอ test แคลแบบเพียวๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาไอ้นี่
มาแข่งกระโดดกัน
โอ้ยเหี้ย
เอาไหมครับคุณพอช
เดี๋ยวกูจำ
เอาเหรอ ยังไม่ได้เอาเองเหรอ
ลิงก์เข้าไม่ได้แล้ว ลิงก์วีอ่ะมันเปลี่ยนลิงก์แล้ว
จริงเหรอ
ใจเย็น
เอ๊ะ
เขาเปลี่ยนโอ้จบเลย
จบเลยจบเลย
กูจะเปลี่ยนทำไมวะ เฮ้ย โอ้เดี๋ยวเห็นเข้าเซิร์ฟนะกูจะ on เซิร์ฟจะ on เซิร์ฟจนกว่าเจ้าของเซิร์ฟจะเข้าอ่ะกูจะกระทืบมัน วีน เอาพ่อบอกกูจะแบบ
โคตรเลยอ่ะ
เก็บไว้แบบหนึ่งหนึ่งกับพี่บิ๊กยา ไอ้นี่แม่งเปลี่ยนเซิร์ฟตั้งห้าแล้วโอ้กูก็ไม่ขออีกแล้ว มีใครมีเซิร์ฟบีบ้าง เออเพื่อนกูบอกว่า
ที่แน่ๆคือกูยังไม่มี
ไอ้เฮียนนท์แม่งรวยนะเว้ยเฮียแม่งขอตังค์พ่อพ่อแม่งโอนให้ด้วย เฮียนนท์อ่ะ
ใครวะเนี่ย
ขอ Robux ดิ
มันชื่อนนท์เฮียแม่งคอมพังแม่งก็ขอพ่อซื้อพ่อแม่งก็โอนเงินไปให้ ก็ดี
เออ ดูมาโกย
แต่แม่งยังจ้างให้กูฟาร์มแม่ฟาร์มโลกูอยู่เลยเฮียแม่งบอกว่ายาว
ชาติ
OWL วิว1,500แล้วก็เงินครบด้วยเฮียแม่งให้กู300 Robux ไม่บอกแบบเนี้ย
สัตว์แฮกลงเขาบอกว่าเนี่ยเหี้ยทำไมยิงกันอย่างนี้วะ
อะไรวะ
ไอสัตว์แฮกลงไอ้ทุเรศ
อะไรวะเออเล่นอะไรอยู่วะ อ๋ออาร์เซนอล
เหรอเฮ้ยอาร์เซนอลเหรอไหน
มึงจะเอาจริงเหรอเต้ยมึงเข้ามาไม่ได้เลยนะ
เออว่ะ
ไอเตอร์มึงมาเดี๋ยวมึงก็ร้องอีกไอ้เหี้ยกูยิงยับเลยนะ แต่มีแฮกด้วย
เออมึงมา กลัวมากลัว
แม่งยิงอย่างกับโปรไอ้เหี้ย
เนี่ย
ก็มันโปรไม่ใช่เหรอวะ
เนี่ยก็โปก็ต้องโปแล้วล่ะ
ไปตายกัน
ไอ้เหี้ย
โอเคไปไหนวะ ตาย
พี่กูหายไปไหน บีกูคนเงียบอ่ะพี่กูอะ ยืนนิ่งแข็งทื่อเงียบจัด เอ๊ะแคนเราก็ใกล้100 ล้านแล้วอีกแค่7 ล้าน ไม่เหมือนแคน
เออก็ไปล่าดิเฮีย
อะไรนะพัน ไม่เหมือนแต่แคนซันกงเฮียโดนลูกตาล
ซันแซนอะไรนะอย่างซันแซนนะ
โดนลูกแคนกล้าเฮียลูกแคนแม่งโคตรทรยศรับได้ไงวะเฮีย
เฮีย
ให้กูหัวแคนกูเตะไม่ออกเลยเฮีย
ดูแขนเลย
เตะออก ยืมแคนตำห้าเลยเตะออกก็จบไหม
เออดิเฮีย ไม่เข้าใจจริงๆ
อ่า
มึงเตะ
นะ
ลูกแคนแม่งโคตรทรยศอะเออหรือว่าข้างหัวแคนโชว์เลย
ครับ ผมก็หัวฉันหน่อย
ยังหาอะไรมึงไปขอทานเหรอ เดี๋ยวก็เหมือนไอ้14 ล้านเพื่อนพี่เดียวเหรอเฮียข้างหัวก็เยอะกว่ากูแม่งขอให้กูโดนเน็ตอะ
โคตรจนไหนเหี้ยเนี่ย
เออ
แม่งเขาซื้อทีไรแม่งบอกให้โดนเน็ตต้องตายเฮียเวลาไม่เป็นเหรอเฮีย
เออใช่
คอมโบดาบเนี่ยแม่งเปลี่ยนดาบมาเป็นปืน เป็นปืนกลายเป็นดาบอะไรประมาณเนี้ยแต่แม่งชอบแม่งเล่นแต่คอมโบปืนเนี่ย คอมโบดาบแม่งไม่ได้เลย เป็นคนง่อยอ่ะ
เดี๋ยวนี้มันไม่เล่นเดี๋ยวนี้มันไม่เล่นสายปืนเลย มันไม่เล่นมันเล่นแต่ปืนอะไรเหี้ยไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร
อะไรกับปืนนะเปล่า
แล้วกูปิด stream